สวัสดีจ้ามาจ้ามาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ยี่สิบสามกันพี่น้อง เป็นจังไดเนาะของวันที่ยี่สิบสองหมานบ่จ้า วันที่ยี่สิบสองเพิ่นออกแปดเจ็ดเก้าว่าซั่นบนเด้อจะเด้อบนเจ็ดเก้าของแม่มิลาเป็นเก้าเจ็ดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเก้าเจ็ด ล่างสามหกว่าซั่นล่างสามหกบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อสูตรล่างบัด เข้าเจ็ดเก้าแบบนี้นี่เลขมันกลับกันอยู่แบบนี้เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นบัดออกอยู่ บนสามหกบ่เข้าเข้าวิ่งรูดที่ เจ็ดแล้วจ้ะเนาะตัวนี้บอมาเลขหนึ่งนี่บอมาเข้าวิ่งรูดที่เจ็ดจ้ะ เอามาลุ้นต่อเมื่อนี้จะเอาลาวสตาร์ลงกับลาวพัฒนาไปน้ำกันเด้อจะได้เพราะว่าเวลาบอพ่อพี่น้องสแคปหน้าจอไว้รุ่นนี่คือลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะรุ่นของ วันที่ยี่สิบสามเบิ้งนี่สูตรคำนวณบนจ้ะ ล่าง เก็บ สมมติโอ้เก็บปากกาสีแดงก่อนพี่น้อง แคปหน้าจอไปรุ่นจ้า ลาวสตาร์ของวันที่ยี่สิบสามหลักสิบหลักหน่วยสูตรคำนวณบนหลักสิบได้หกได้สี่ได้ห้าหลักหน่วยได้สองสามสี่ประสันจับคู่จ้ะหกสอง หกสามสี่สามสี่สี่สี่สาม สี่สี่ วิ่งรูดบนล่างจะวิ่งรูดบนและล่าง ที่หกเนาะจ้ะเนาะ ที่หก สูตรล่างจ้ะหลักสิบหลักหน่วยสิบได้หกได้สามได้เก้าหลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ด จับคู่หกห้า หกหก สามเจ็ด ตรวจสอบไหมไม่ละ บรูว่าสิมาบ่ได้แต่เด้อ เก้าหก สูตรล่างสูตรบน วิ่งรูดบนเอ้ยบนล่างที่หกจ้ะ แม่เวลาจะเอาหยังลงพี่น้อง สังเกตเบื้องเลขสามหลักสิบเลขสามหลักหน่วยว่าสั่น เอาเลขสามเนาะสี่หลักสิบสี่หลักหน่วยแม่เวลาจัดเลขสามลงนะจ๊ะเด้อ อันนี้ ชนกันอยู่แบบนี้แบบนี้มาว่างไว้มองนี้เนาะ เอาวิ่งรูดที่หกกับสามของลาวอ่าสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้าหน้าที่เนาะจ๊ะเนาะต่อไปด้วยลาวพัฒนาพี่น้อง ในคลิปเดียวกันแล้วจะเด้อเอาลาวพัฒนามาลงให้พี่น้องก่อน งวดที่แล้วที่เป็นบ่เข้าเนาะแต่เนาะต่อบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่น้องขอมาหลักสิบหลักหน่วยนะจ๊ะ อันนี้ของเป็นแนวทางลาวพัฒนาจ้ะของวันที่ยี่สิบสามสูตรคำนวณบนจ้ะหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบได้หกได้สี่ได้ห้าหลักหน่วยได้สี่ห้าหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขกลับกันอยู่สูตรล่างหลักสิบหลักหน่วยจ้ะ หลักสิบได้หกได้หนึ่งได้ศูนย์หลักหน่วยได้หนึ่งสองสามพันนะ แม่มิลาจะบ่จับคู่ให้ได้อจ้ะเด้ออันนี้จับคู่เอา เพราะว่าแม่มิลาบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเนาะฟังนั่นจบนั่นแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอไปจับคู่เอาเอง วิ่งลูดบนล่างที่หกกับห้าเอาประมาณนี้จ้ะเฮงๆปังๆแม่มิลาเอา ลาวสตาร์และลาวพัฒนาลงแล้วแม่มิลาจะเอาฮานอยลงให้ได้อจ้ะเด้อ ประมาณนี้จ้าผู้ผู้ใดอยากกินขนมทุกวันก็คือชมฮานอยแหละพี่น้องเขาตัวเน้นของแม่มิลาตัวชอบแม่มิลาจัดไว้ให้เข้าเต็มๆทุกวัน สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินเข้าทุกมือพี่น้องสำหรับลาวโอ้สำหรับฮานอยเนาะพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้จ้าเรื่อยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆทุกวันจ้า